Oh, oh, yeah. อืมไม่รู้ว่าทำไมแต่ในใจ
อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน ตั้งอยู่ที่ตะวันตกของตัวเมืองมหาสารคาม อยู่ในเขตตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม มีสวนสุขภาพแก่งเลิงจานที่กว้างโล่ง ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อนและออกกำลังกาย อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีร้านอาหารมากมาย มีจักรยานให้เช่า เพื่อได้ปั่นเล่นกินลมชมวิว แต่แน่นอนว่าสถานที่ที่ผู้คนนิยมไปกัน สถานที่แห่งนั้นก็มักจะมีขยะอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมหลักๆของที่นี่เลยก็ว่าได้
พูดไม่ได้ความสัมพันธ์แบบรู้กันแค่นี้ รักเธอถึงที่มันสาย และเราคงต้องทำใจ เธอมีเขาอยู่ก็รู้ดีน้อมรับและเสียใจที่มีฉันอยู่ได้ทุกที่ที่มีเธอ โอ้โห
ปัญหาและสาเหตุของขยะบริเวณอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน มีขยะอยู่เป็นจำนวนมากบริเวณจุดนั่งชมวิว รวมไปถึงบริเวณจุดต่างๆรอบอ่างเก็บน้ำ มีถังขยะอยู่ไม่มากนัก ทำให้มีการจัดการขยะมีปัญหาอยู่ไม่น้อย สาเหตุส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรมของผู้คนบางรายที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ขาดจิตสำนึก และไม่มีความรับผิดชอบในการจัดการขยะ จึงมักจะทิ้งขยะตามจุดต่างๆ ทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก ก่อให้เกิดมลพิษทางกลิ่น รวมไปถึงการทำลายทัศนียภาพอันสวยงามของสถานที่
เป็นเรื่องที่เรานะรู้กันแค่นี้ รักเธอแต่มีเขาอยู่ แค่เฝ้าดูแต่พูดไม่ได้
แนวทางการแก้ไขปัญหา หนึ่ง ปลูกจิตสำนึกให้ผู้คนที่มายังสถานที่นี้ โดยติดป้ายประกาศรณรงค์การทิ้งขยะให้ถูกที่ สอง ลดการใช้พลาสติก หรือการลดขยะจากแหล่งที่เกิด โดยพยายามหลีกเลี่ยง หรือลดการเกิดขยะมลพิษที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การใช้แก้วน้ำพกพาแทนการใช้แก้วน้ำพลาสติกจากทางร้าน สาม เพิ่มถังขยะตามจุดต่างๆให้เพียงพอ และแยกขยะให้ถูกประเภท เพื่อความสวยงามและน่าอยู่ของที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวมหาสารคาม พวกเราควรที่จะร่วมมือกัน คนละไม้คนละมือ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรให้ดีที่สุดกันเถอะนะคะ
เคียงข้างกัน ไม่ได้อยู่เคียงข้างกัน จครอบครองใจเธอไว้ หมดทั้งใจที่มีฉันอยู่ได้ทุกที่ที่มีเธอ